ทำอย่างไรเมื่อพื้นฐานน้ำมันเปลี่ยนเฉียบพลัน มันเฉียบพลันจริงๆคุณปั๊บเพราะว่าไปแกะข้อมูลเมื่อคืนนี้มานี่ครับคุณปั๊บรูปซ้ายมือไปหามาจนเจอนะครับรูปซ้ายมือคือหนึ่งเดือนที่แล้วคุณปั๊บ ไอ อี เอ International Energy Agency นะครับศูนย์กลางนี่อยู่ที่ปารีสนะก็โอ้โหอ่านปารีสแบบชัดแจ๋วเลยนะครับ
ครับ
มันมันอ่านว่าอะไรนะคุณปั๊บปารีสวะเอาแบบถูก accent ถูก accent นี่อ่านยังไงคุณปั๊บ
ก็คนไทยก็เรียกว่าปารีสครับพี่เจษแต่ไม่เป็นไรครับพี่เจษอินเตอร์ครับ
แล้วคุณปั๊บ คุณปั๊บขอแบบถูก
ผมก็ปารีสครับ
ac ขอขอถูก accent ให้คุณผู้ชมครั้งหนึ่งเพื่อแบบฝึกภาษาด้วย
เอาสำเนียงสำเนียงไทยแล้วกันนะครับก็ปารีสครับพี่เจษ
ปารีสครับ
เดี๋ยว
ปารีสนะปารีส
พี่เจษจะปารีสก็ได้ครับปารีส
ปารีสนะปารีสนะฮะก็ดูสิครับในรูปขวามือนะจากเดิมเนี่ยคุณปั๊บเป็นเป็น over supply นะสีฟ้ามากกว่าสีเหลืองอยู่ดีๆกลายเป็น deficit เลยเป็น over demand นะครับซึ่ง ไอ อี เอ เขาก็บอกว่าที่เขาปรับตรงเนี้ยเพราะเขาเปลี่ยนมุมมองว่าซาอุอ่ะคงจะยังคงลดกำลังการผลิตหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันตลอดทั้งปีรัสเซียเนี่ยนะคุณปูตินกำลังจะมา สี่จุดเจ็ด แสนแล้วก็ โอเปก อีก ห้าแสนเพราะฉะนั้น Oil Supply อ่ะมันจะหายไปถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสองล้านบาร์เรลคุณปั๊บ recap ให้คุณผู้ชมนิดนึงผมเห็นเมื่อวานวันสองวันเนี้ยคุณปั๊บมีพูดถึงเรื่องซาอุดิอารามโคด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เอ่อน่าจะเป็นเรื่องการประกาศงบครับพี่เจษ
และเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างฮะดีหรือไม่ดีผมจำไม่ได้
เอ่อ
ครับ
กำไรลดลงไปครับ
อ่ากำไรลดลงไปเป็นวันนั้นกับพี่แบงค์เนาะกับพี่แบงค์สัปดาห์นี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
กำไรลดลง ใช่ครับ ใช่ครับ สัปดาห์ก่อนครับครับ
สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนก็เลยมันก็ดูฟังดูแล้วอ่ะถ้ามองดูในแง่ของทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยมันก็สมผลประโยชน์กันอยู่ระดับหนึ่งนะครับการผลิตน้ำมันของซาอุในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไงเพราะซาอุเนี่ยจากร้อยล้านบาร์เรลต่อวันเนาะก็มีผลค่อนข้างเยอะปรากฏ สองพันยี่สิบสี่ ลดกำลังการผลิตลงไปอีกคุณปั๊บเส้นสีฟ้าคือ สองพันยี่สิบสาม นี่แหละที่ ไอ อี เอ เขามองว่าหืมซาอุเอาจริงแน่ๆนะครับในการลดกำลังการผลิตเขาลดช่วงปีที่แล้วนะเหลือที่ประมาณหกล้านบาร์เรลต่อวันลองดูเส้นสีฟ้านะครับตามตามจุดสีแดงที่ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพอมาปีนี้ก็ดูยังไม่ได้เพิ่มกำลังการผลิตเท่าไหร่ ไอ อี เอ ก็เลยมองว่าสงสัยเรียบร้อยแล้วจะดันราคาน้ำมันขึ้นคือวิธีที่ซาอุดิอารามโคจะกำไรมันมีสองวิธีหนึ่งคือผลิตมากขึ้นใช่ไหมก็คือตัว Q หรือสองก็คือขึ้นราคามากขึ้นแต่เหมือนเขาจะเลือกการขึ้นราคาแล้วหวังว่า P คูณ Q นะคูณกันแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นรายได้ที่มากขึ้นกำไรมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็เลยไปลากเทคนิคดูกันนะราคาน้ำมันเนี่ย ถ้าเรามองภาพการปรับฐานจากหนึ่งร้อยยี่สิบนะตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะ โทษนะฮะตั้งแต่ช่วงกลางปีสองพันยี่สิบสองนะปีที่แล้วมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับในช่วงก่อนที่จะมีสงครามแต่ถ้าเราดูกันเนี่ยดูภาพระยะยาวนิดนึงเนี่ยถ้าทะลุ แปดสิบสามจุดห้า ไปเนี่ยจะเข้าสู่ขาขึ้นเต็มตัวแล้วมีโอกาสที่จะไป test ที่แถวๆแบบเก้าสิบกว่าเหรียญเลยซึ่งครั้งนี้ดูแล้วเนี่ยพื้นฐานมันเปลี่ยนนะ พื้นฐานเขาเปลี่ยนจริงเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาน้ำมันจะทะลุผมว่ามันก็มีนะแต่อาจจะไม่ได้โอ้ถ้าถ้าขึ้นตามนี้เนี่ย สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนาวจริงๆนะ เราไปดูระยะสั้นๆกันบ้างครับ สามสีนะ เส้นบนราคาน้ำมันเส้นกลาง bond yield เส้นล่างหุ้นน้ำมันนะ Energy Stock พอราคาน้ำมันขึ้นมา tick up ขึ้นมาทะลุนะครับอันนี้เป็น West Texas ราคาพันธบัตรเนี่ยก็ bond yield ก็ปรับขึ้นมาราคาพันธบัตรก็ร่วง นะครับแล้วก็ Energy Stock เริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับ ไปดูกันภาพแปด sector ใหญ่ของสหรัฐกันนะครับ จะเห็นว่า ล่างซ้ายคุณปั๊บมันฉวดเฉิดฉายขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยก็คือกลุ่ม sector Energy นะครับอันนี้คือ เพิ่งจะมาประมาณจากวันที่ สี่มีนาคมคุณปั๊บก็คือประมาณสักอาทิตย์เดียวที่ผ่านมา Energy เนี่ยดีดขึ้นค่อนข้างเร็วเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เห็นดิ่งลงมาก็คือ consumer discretionary นะก็พวกการบริโภคก็ได้รับผลกระทบนะครับ พอเราไปดูกันภาพโดยรวมนะครับล่างซ้ายดัชนีหุ้น tech ก็เริ่มมีการปรับฐานบ้างญี่ปุ่นมีการปรับฐานก็จะเป็น emerging market กับยุโรปนะที่ดูดีนะครับ outperform นะครับในรอบเดือนมีนาคมนะครับ รูปนี้ก็ตั้งใจทำมาให้เลยเราไปดู valuation ด้วยนะ เพราะว่าสิ่งที่กำลังเปลี่ยนตอนนี้คือน้ำมันดีด bond yield ดีดขึ้นมาพอ bond yield ดีดเนี่ยแน่นอนนะฮะอะไรที่แพงๆ พี อี แพงๆเนี่ย เขาจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยในช่วงที่ bond yield ดีดขึ้นมาซึ่งผมวงสีแดงไว้ให้แล้วอะไรที่แพงกว่าค่าเฉลี่ยก็จะมี อเมริกานะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พี อี ยี่สิบเอ็ด เท่า NASDAQ เนี่ยยี่สิบหก เท่านะ NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับ Topix ของญี่ปุ่นเนี่ยสิบหก เท่าแล้วก็ Sensex ของอินเดียเนี่ยยี่สิบ เท่าซึ่งอินเดียก็เป็นเป็นเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันด้วยส่วนกลุ่มที่ พี อี ยังถูกหน่อยก็ยังมีจีนนะครับฮั่งเส็งอยู่ เจ็ดจุดเจ็ด เท่านะครับอันนี้ข้อมูลวันที่เจ็ดมีนาคมยุโรปอยู่ สิบสามจุดเก้า นะครับแล้วก็จะมีตัวเวียดนามที่อยู่ที่สิบเอ็ด เท่านะครับคุณปั๊บ ถามคุณปั๊บดีกว่า บนทั้งหมดตลาดตรงนี้ก็เกือบทุกตลาดในในโลกเลยตอนนี้พอร์ตคุณปั๊บนี่มีตลาดไหน เยอะๆบ้างครับ
ตอนนี้พอร์ตผมอยู่ที่
ที่มีน้ำหนักเยอะอืม
อยู่ที่อเมริกาครับพี่เจษก็ตามตามสัดส่วนที่
อืม
FINNOMENA แนะนำเลยครับ
ครับเป็นอเมริกาเยอะนะและเป็นอเมริกา
ครับ
tech อเมริกา growth ด้วยไหม แบบสไตล์ Megatrend เป็นสไตล์แบบ growth
ก็ ครับตอนนี้เริ่มเริ่มเพิ่ม growth เข้าไปแล้วครับ
ครับผม แต่บอกคุณปั๊บว่าระวังสิ้นสุดทางเลื่อนระยะสั้นนะครับคุณปั๊บ หรือไม่งั้นอาจถ้าเกิดว่าคุณปั๊บอยากจะลง growth ในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการปรับถงปรับฐานอะไรก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับเพราะว่า
ครับ
ดูแล้วน้ำมันดีดแบบนี้bond yield ดีดแบบนี้ growth เราอาจจะเหนื่อยได้นิดนึงนะครับ
อืม
ก็ไปดูกันต่อนะครับถ้าเป็นตัว ผมลองดูกองทุนแม่ของ KT-Energy นะ Energy Sector อี ที เอฟ เนี่ยลองพลอตดูยาวๆนะดัชนีหุ้นโลกก็ all time high ไปแล้วดัชนีหุ้น หุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ World all time high เอส แอนด์ พี ห้าร้อย all time high ยุโรป all time high ญี่ปุ่น all time high Sector Tech ก็ all time high Sector Healthcare ก็ all time high ถึงเวลาแล้วครับ Sector Energy all time high บ้างได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากรูปเนี่ยย้อนกลับไปยาวๆเนี่ยก็เส้นบนนะครับ ก็ยังไม่ all time high ดังนั้นราคาน้ำมันที่หนุนครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะช่วยหุ้นในกลุ่ม Energy ได้อันนี้เป็น global อันนี้เป็นตัว Energy Sector อี ที เอฟ KT-Energy นะครับเพราะฉะนั้น FundTalk Call วันนี้ก็เลย Call ซื้อกองทุน KT-Energy นะครับวันที่สิบห้ามีนาคม สองพันยี่สิบสี่นะครับ เราไปดูกองทุนแม่ของเขากันกองเนี้ยเขาจะลงเป็น global energy เลยนะ Shell Exxon Chevron บี พี ก็คือง่ายๆลงทุนอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตน้ำมันเป็นหลักเลย Canadian Resource Conoco Phillips นะครับ นะครับพวกนี้เป็นบริษัทผลิตน้ำมันเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะลงใน Shell Shell นี่อยู่ในยุโรปนะคุณปั๊บเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับดัชนีอ่าขออภัยนะครับอันนี้ ปึ๊บ นะครับ ถ้าเราไปดูกันในแง่ของตัวกองทุน KT-Energy กันนะครับจะเห็นว่าการกระจายของประเทศของเขานะครับอยู่ที่อเมริกา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แคนาดา สิบเจ็ด นะครับ ยู เค ก็คือ Shell สิบหก ฝรั่งเศสคือเขากระจายทั่วโลกอะตามแหล่งการผลิตน้ำมัน พี อี ของกองทุนเนี่ยอยู่เพียงที่ประมาณเก้าเท่านะครับก็เหมาะกับช่วงเวลาเนี่ยที่ถ้าเกิด bond yield ดีดจากราคาน้ำมันเนี่ย พี อี ก็จะ ต้องเป็น พี อี ที่ต่ำลงมานิดนึงนะครับ เอ็น เอ วี ของของของ KT-Energy ก็ยัง laggard เมื่อเทียบกับดัชนีหุ้นโลกที่ all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น FundTalk Contrarian Call เนี่ยนะครับก็เพิ่มเปิด call ในวันนี้เลยนะครับเข้าลงทุนเก็งกำไรในรอบน้ำมันขาขึ้นผ่านกองทุน KT-Energy นะครับเป็น call ที่เจ็ดของปีนะครับขณะที่เมื่อต้นปีถ้าจำกันได้เนี่ยเรา take profit profit taking ตัว Baillie Gifford ที่เป็นกอง growth ไปสักพักนึงแล้วนะครับก็มีการปรับฐานจริงๆด้วยนะครับขณะที่หุ้นไทยเนี่ยวางไว้เป็น hold กองทุนอื่นๆก็ยังเป็น buy เหมือนเดิมนะครับ ซิน ซี เอฟ เอ็กซ์ A Mega เท็น China เค เอฟ Health A Healthcare แล้วก็ K เอส อี เอ็ม คิว นะครับถ้าถามผมว่าแล้วแล้วตัวที่เป็น buy ปัจจุบันน่ะอันไหนชอบมากนะครับจะชอบเบอร์สี่กับเบอร์หกคือ Mega สิบ China แล้วก็ เค เอส เอ็ม คิว มากเป็นพิเศษนะครับ ไม่จบแต่เพียงแค่นี้นะครับ เรื่องมันเพิ่งเกิดแต่เราต้องเมื่อมองแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัจจัยเล่นๆนะ ไอ อี เอ มองขนาดนี้ พลิกมุมมองพื้นฐานน้ำมันขนาดนี้ เราต้องกล้าปรับด้วยนะครับ Mega สิบ China Switch ไปหา KT-Energy สำหรับ FundTalk Contrarian Portfolio นะครับ จากวันที่ call นะก็ยังไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่นะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ คุณปั๊บอันนี้ผมนับจากวันที่ call เลยคือวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับที่ Mega สิบ China เอ้ยโทษนะครับกองทุน Mega สิบ ที่เป็นกองทุนหุ้นสิบตัวใหญ่ของสหรัฐซึ่งข้างในเนี่ยนะครับก็มีหุ้น growth นะครับพวกตระกูลแบบ Google Amazon Apple Netflix อยู่ด้วยผมเลยคิดว่า ทำกำไรกันก่อนดีกว่าครับจังหวะนี้เนาะหรือหลายคนหลายๆคนที่ถ้ามีกำไรเยอะๆในหุ้น growth ตอนนี้นะครับก็
ครับ
น่าจะขายทำกำไรได้นะครับในจังหวะแบบนี้นะครับแล้วก็ แนะนำนะครับโยกนะครับจากรูปนะ สิบเปอร์เซ็นต์ Mega สิบ ขีด A ในอเมริกาโยกเข้าหา sector KT-Energy แล้วก็ทำกำไรกันเลยนะครับในในตัวหาโอกาสทำกำไรในในตัว เค ที KT-Energy กันนะครับก็หน้าตาพอร์ตของ เอฟ ที ซี พี นะครับ FundTalk Contrarian Portfolio ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ใน sector น้ำมันนะครับถามว่ากลยุทธ์การ ลงทุนหรือการเทรดครั้งนี้ของผมเป็นยังไงประมาณนี้เลยนะครับคุณปั๊บก็คืออิงจากราคาน้ำมันดิบ เป็นหลักเลยนะครับไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบในบ้านเรากันนะครับ อ่าโทษนะฮะของอเมริกากันนะครับ รอบนี้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ลากด้วย Fibonacci Retracement นะครับ มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทะลุ แปดสิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็เป้าหมายของผมเนี่ย เอาจริงๆนะเป้าหมายผมคือเก้าสิบห้าเหรียญคือที่ไฮเดิมเลย นะครับในรอบนี้นะเพราะว่าพื้นฐานเขาเปลี่ยนแต่ว่าต้องดูว่า ต้องทะลุแปดสิบสี่เหรียญที่เป็นระดับ Fibonacci Retracement นะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ไปให้ได้นะครับซึ่งจุด cut loss ของผมเนี่ยจะเป็นตัวระดับที่ประมาณลึกนิดนึงนะ ระดับ นะครับจุดแรกที่ผมจะพิจารณาคือที่เจ็ดสิบแปดเหรียญ ถ้ามันหลุดลงมานะครับ ก็น่าจะ cut loss นะครับแต่ว่าถ้าจังหวะนั้นเดี๋ยวดูพื้นฐานรอบตัวถ้าเต็มที่ก็คือแถวๆนะครับเส้น retracement ที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับก็คือประมาณ จุด cut loss เต็มที่ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ cut loss แรกก็จะอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า upside ที่ผมมองเห็นเนี่ยถ้าราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้จากภาพ projection ตรงเนี้ยราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็ถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยสามารถปรับขึ้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปที่ Fibonacci หนึ่งร้อยเนี่ยปรับขึ้นได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่นำมาฝากกันในวันนี้แต่ที่แน่ๆอย่าลืมเติมน้ำมันกันนะครับวันศุกร์นี้นะครับ
ครับก็เราวิเคราะห์กันวันนี้นะครับว่าราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อสาเหตุก็มาจาก demand ความต้องการน้ำมันในตลาดโลกที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ supply ที่อาจจะโตไม่ทันความต้องการใช้น้ำมันตอนนี้นะครับ